ลืมภาพหนัง Top Gun ที่คุณเคยดูไปได้เลยค่ะ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้มันล้ำยิ่งกว่านั้น ลองจินตนาการถึงเครื่องบินรบที่ไม่ได้มาแค่ลำเดียว แต่มาพร้อมกับฝูงโดรนผีที่ไร้คนขับ แถมตัวเครื่องบินหลักยังมีสมองปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่คิดวิเคราะห์แผนการรบได้เร็วกว่ามนุษย์ นี่ไม่ใช่พล็อตหนังไซไฟเรื่องใหม่ แต่มันคือโปรเจกต์ลับสุดยอดที่ญี่ปุ่นกำลังทุ่มสุดตัวเพื่อสร้าง ปีศาจแห่งท้องฟ้ายุคที่ หก วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกยุทธศาสตร์ที่ญี่ปุ่นซุ่มเงียบทำมานาน จากโครงการภายในประเทศที่ชื่อว่า Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ จนกลายร่างมาเป็นความร่วมมือระดับโลกในชื่อ GCAP แต่ก่อนจะไปถึงความล้ำสมัยนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นที่เจ็บปวด ซึ่งเป็นเชื้อไฟให้ญี่ปุ่นลุกขึ้นมาปฏิวัติวงการกันก่อนค่ะ
เรื่องมันเริ่มในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ตอนนั้นญี่ปุ่นอยากได้เครื่องบินรบที่เทพที่สุดในโลกอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐอเมริกามาครอบครอง เพื่อป้องกันประเทศ แต่เชื่อไหมคะว่าสหรัฐกลับปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยโดยการออกกฎหมายห้ามส่งออก เอฟ ยี่สิบสอง เพื่อกักเทคโนโลยีของตัวเอง เหตุการณ์นั้นเหมือนเป็นการตบหน้าญี่ปุ่นฉาดใหญ่ทำให้พวกเขาตระหนักว่าจะยืมจมูกคนอื่นหายใจตลอดไปไม่ได้แล้ว ญี่ปุ่นจึงเริ่มเดินหน้าแผนลับที่ชื่อว่าการซุ่มสร้าง ด้วยความแค้นฝังหุ่นผสมกับความมุ่งมั่น ญี่ปุ่นเริ่มวิจัยเทคโนโลยีทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่เครื่องยนต์เจ็ตพลังสูง ไปจนถึงวัสดุสะท้อนเรดาร์ โดยมีเป้าหมายเดียวคือ วันหนึ่งฉันต้องมีเครื่องบินรบที่เหนือกว่า และฉันต้องสร้างมันได้เอง
และนั่นก็นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อญี่ปุ่นตัดสินใจจับมือกับยักษ์ใหญ่ฝั่งยุโรปอย่างสหราชอาณาจักรและอิตาลี เกิดเป็นโครงการ GCAP หรือ Global Combat Air Program การรวมตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเอาเงินมาลงขันกันนะคะ แต่มันคือการเอามันสมองระดับท็อปของโลกมารวมกัน ฝั่งอังกฤษและอิตาลีมีประสบการณ์จากโครงการ Tempest ส่วนญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และวัสดุศาสตร์ที่ล้ำหน้า เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างเครื่องบินรบยุคที่ หก ที่จะเข้าประจำการในปี สองพันสามสิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าไทม์ไลน์นี้โหดหินมากสำหรับการสร้างนวัตกรรมระดับนี้
แต่สิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจจนทั่วโลกต้องจับตามองคือ แนวคิดที่พวกเขาเรียกว่า System of Systems เพื่อนๆ ลองนึกภาพตามนะคะ สมัยก่อนเครื่องบินรบก็คือเครื่องบินหนึ่งลำที่มีนักบินบังคับ แต่สำหรับเจ้านี่มันคือศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่ทำงานเป็นเครือข่าย เครื่องบินหนึ่งลำจะเชื่อมต่อกับโดรนสนับสนุนการรบ หรือที่เรียกว่า Loyal Wingman ซึ่งเปรียบเสมือนบอดี้การ์ดส่วนตัวที่บินประกบไปทุกที่ โดรนพวกนี้สามารถบินล่วงหน้าไปเปิดแผนที่ สแกนหาศัตรู หรือแม้แต่พุ่งชนเป้าหมายแทนเครื่องบินแม่ได้ และที่พีคที่สุดคือ นักบินไม่ได้ทำงานคนเดียวอีกต่อไป แต่จะมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยนักบิน คอยคัดกรองข้อมูลมหาศาล แล้วเลือกเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดมาให้นักบินตัดสินใจ
ทีนี้เรามาดูความเจ๋งของตัวเครื่องกันบ้าง หัวใจสำคัญของเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่พัฒนาโดย ไอ เอช ไอ ของญี่ปุ่น ร่วมกับ Rolls-Royce ความพิเศษของมันไม่ใช่แค่แรงขับที่มหาศาลเท่านั้น แต่เครื่องยนต์นี้ถูกออกแบบมาให้เป็นโรงไฟฟ้าขนาดย่อมที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้มหาศาล คำถามคือ จะเอาไฟฟ้าไปทำไมเยอะแยะ คำตอบก็คือ เอาไปเลี้ยงอาวุธพลังงานเลเซอร์นั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ เพื่อนๆฟังไม่ผิด เครื่องบินยุคที่ หก นี้วางแผนที่จะติดตั้งปืนเลเซอร์ เพื่อใช้ยิงสกัดขีปนาวุธ หรือทำลายโดรนศัตรู ซึ่งระบบพวกนี้กินไฟมหาศาลมาก นอกจากนี้ตัวเครื่องยังถูกออกแบบมาให้ล่องหนจากเรดาร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยทรงปีกแบบสามเหลี่ยมที่ไม่มีแผ่นหางแนวดิ่งทำให้การสะท้อนคลื่นเรดาร์แทบจะเป็นศูนย์ เรียกว่าศัตรูยังไม่ทันเห็นตัวก็โดนสอยร่วงไปแล้ว
แล้วสิ่งที่ญี่ปุ่นทำไปแล้วมีอะไรที่จับต้องได้บ้าง ไม่ใช่แค่ราคาคุยนะคะ เพราะเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมญี่ปุ่น ร่วมกับบริษัทซูบารุ ได้ทำการทดสอบที่ทำให้โลกตะลึง พวกเขาใช้เฮลิคอปเตอร์เป็นเครื่องแม่ แล้วควบคุมฝูงโดรน ห้า ลำให้บินเกาะกลุ่มกันโดยอัตโนมัติ นักบินสามารถสั่งการโดรนผ่านแว่นตา เอ อาร์ และคำสั่งเสียงได้เหมือนเล่นเกม การทดสอบนี้พิสูจน์แล้วว่า แนวคิดการรบแบบทีมระหว่างคนกับเครื่องจักร หรือ Man Unmanned Teaming นั้นทำได้จริง และญี่ปุ่นกำลังนำเทคโนโลยีนี้ไปใส่ในเครื่องบิน GCAP ซึ่งจะทำให้หนึ่งนักบินสามารถบัญชาการกองทัพย่อมๆได้ด้วยตัวคนเดียว
แน่นอนว่าการสร้างของเทพขนาดนี้ย่อมมีอุปสรรค เรื่องงบประมาณนี้ต้องไม่พูดถึง ญี่ปุ่นทุ่มงบกลาโหมสูงสุดเป็นประวัติการณ์เฉพาะปี สองพันยี่สิบห้า ปีเดียวปาเข้าไปเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ แถมเพื่อนร่วมทีมอย่างอิตาลียังออกมาบ่นอุบว่าต้นทุนการพัฒนามันพุ่งขึ้นไปถึง สาม เท่าจากที่คาดไว้ แต่ที่น่ากลัวกว่าเรื่องเงินคือเรื่องสายลับค่ะ มีรายงานว่ากลุ่มแฮกเกอร์ระดับชาติจากทั้งจีนและรัสเซีย พยายามเจาะระบบเพื่อขโมยข้อมูลโครงการนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าใครได้แปลนนี้ไป ก็เท่ากับย่อระยะเวลาการพัฒนาไปได้เป็นสิบปี ญี่ปุ่นเลยต้องยกระดับความปลอดภัยทางไซเบอร์ขั้นสูงสุด มีการสกรีนคนเข้าทำงานแบบเข้มข้นยิ่งกว่าสอบเข้ามหาลัย เพราะความลับนี้คือความเป็นความตายของชาติ
ถ้าเรามองออกไปนอกญี่ปุ่น ตอนนี้โลกกำลังแข่งกันสร้างเครื่องบินยุคที่ หก อย่างดุเดือด ฝั่งอเมริกามีโครงการ เอ็น จี เอ ดี ที่เน้นความล้ำสมัยแบบสุดขั้วและแพงระยับ ฝั่งยุโรปอย่างฝรั่งเศสกับเยอรมนี ก็มีโครงการ เอฟ ซี เอ เอส แต่ก็ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ไม่จบไม่สิ้น ทำให้โครงการ GCAP ของญี่ปุ่น อังกฤษ และอิตาลี ดูจะมีความหวังและก้าวหน้าที่สุดในตอนนี้ สิ่งที่น่าจับตามองต่อไปในปี สองพันยี่สิบหก คือการเริ่มสร้างเครื่องบินต้นแบบ และการทดสอบบินจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทฤษฎีทั้งหมดที่วางไว้จะใช้งานได้จริงบนท้องฟ้าหรือไม่
สรุปแล้วการที่ญี่ปุ่นก้าวเข้ามาเป็นผู้นำในโครงการ GCAP นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างอาวุธ แต่มันคือการประกาศศักดาว่า ญี่ปุ่นกลับมาแล้ว ในฐานะมหาอำนาจทางเทคโนโลยีการบิน จากประเทศที่เคยถูกห้าม ถูกกักเทคโนโลยี วันนี้พวกเขากำลังจะเป็นผู้กำหนดมาตรฐานใหม่ของการรบทางอากาศในอนาคต ซึ่งถ้าทำสำเร็จตามเป้าหมายปี สองพันสามสิบห้า นี่จะเป็นจุดเปลี่ยนขั้วอำนาจทางทหารที่สำคัญที่สุดในรอบศตวรรษเลยทีเดียว เพื่อนๆฟังแล้วคิดว่ายังไงคะ คิดว่าเครื่องบินรบที่มี เอ ไอ ช่วยคิด แถมยิงเลเซอร์ได้แบบนี้ จะทำให้สงครามในอนาคตน่ากลัวขึ้น หรือจะช่วยรักษาความสงบสุขได้มากกว่าเดิม ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe ติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดล้ำที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้เพื่อนๆก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ